คอนโดทำเลดี ใจกลางเมือง ใกล้รถไฟฟ้า ราคา 48,000 บาทต่อเดือน สวัสดีครับ คอนโดโนเบิลซีโรไนน์ร่วมฤดี เป็นคอนโดแบบ low rise สูง แปด ชั้น พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น สวนหย่อม ที่จอดรถพร้อมการรักษาความปลอดภัย สถานที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็น bts เพลินจิต สวนลุมพินี เซ็นทรัลเอ็มบาสซี่ เซ็นทรัลเวิลด์ เรามาดูตัวห้องกันนะครับ ตัวห้องมีขนาด เก้าสิบเอ็ด ตารางเมตร สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ เป็นห้องแบบ two bed มีห้องแยกสำหรับห้องนอน โซนแรกที่เราเข้ามานะครับ จะเป็นโซนห้องนั่งเล่น มีโซฟา ชั้นวางของ ตู้เก็บของ ทีวี ระเบียง ในส่วนของห้องครัวนะครับ ก็จะมีตู้เย็น เตาไฟฟ้า ไมโครเวฟ ซิงค์ล้างจาน โต๊ะทานอาหาร เครื่องซักผ้า โซนห้องนอนเล็กและห้องนอนใหญ่นะครับ ก็จะมีเตียงนอน ตู้เสื้อผ้า หน้าต่างชมวิว และโซนสุดท้ายนะครับ จะเป็นโซนห้องน้ำเล็กและห้องน้ำใหญ่ ก็จะมีชุดสุขภัณฑ์ กระจกกั้นห้องน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่น และมีอ่างอาบน้ำสำหรับห้องน้ำใหญ่ หากผู้รับชมสนใจหรืออยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ